สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวประภาดาแสงนินค่ะ อยู่ชั้นม สาม ห้อง สิบสอง ค่ะ
นางสาวทียานาซิซิเลียทุนมสามทับเจ็ดค่ะ
ชื่อพิษณีสีดำมสามทับหกค่ะ
ชื่อนางสาวปันธิตาเทพิทักษ์ ชื่อเล่นชื่อใบเตย มาจากชั้นมัธยมศึกษาปีที่สามทับแปดค่ะ
นายวรทัศน์ฉิมเรืองนะครับ ชื่อเล่นชื่อพีมครับ อยู่ม หก ห้อง สาม ครับ
ชื่อพันวดีแจ่มจำรัด หรือชื่อเล่นว่าเนยนะคะ อยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่หกทับสิบเอ็ดค่ะ
ชื่อพิมพ์ชนกจุลเพชรค่ะ แล้วก็ตอนนี้ก็อยู่มหกทับหนึ่งค่ะ
ชื่อนายธนกิจโพทองมหกทับสามครับ
ประทับใจหลายอย่างนะคะ ทั้งกิจกรรมตั้งแต่เข้ามาในรั้วโรงเรียนเลยก็คือ พี่เขาจัดปัจฉิมนิเทศ เอ้ย <laughs> ปฐมนิเทศ แล้วก็กิจกรรมต่างๆ ที่ได้ร่วมทำกับเพื่อนๆ แล้วก็ได้มีกิจกรรมที่ออกไปทำนอกสถานที่ด้วยค่ะ ประทับใจโรงอาหารทั้งมะม่วงอร่อยมากค่ะ
เอ่อประทับใจอาหารในห้องอาหาร แล้วก็วันวิทยาศาสตร์ค่ะพี่เขาทำมาดีค่ะ
เคยขอคำปรึกษาจากคุณครูหลาย ๆ ท่าน คุณครูทุกท่านต่างเต็มใจและได้คำปรึกษาที่ดีมาเสมอ
ประทับใจวันปฐมนิเทศค่ะ มีรุ่นพี่มาต้อนรับเป็นอย่างดีเลยค่ะ คุณครูที่ปรึกษาคนแรกก็คือคุณครูส้มจันจิราโมลาสิน แล้วก็มีเพื่อนร่วมห้องที่ดีมากๆเลยค่ะ
คือด้วยความที่ผมอะครับเป็นเด็กกิจกรรมมาตลอดตั้งแต่ขึ้นม.ปลายเลยก็คือได้เป็นส่วนหนึ่งของการทำกิจกรรมเป็นคณะกรรมการสภานักเรียนของโรงเรียนด้วย แล้วก็เป็นเด็กที่ทำกิจกรรมในห้องอยู่แล้วเวลาเพราะว่าห้องผมเองอะครับหกทับสามคือเป็นห้องที่แบบทำงานห้องเยอะมากทุกสิ่งอย่าง คือเป็นห้องวิทย์คณิตห้องหนึ่งที่ทำงานห้องเยอะมาก
พอเราอยู่ห้องภาษาญี่ปุ่นเนี่ยเราก็มีกิจกรรมหลาย ๆ อย่างที่ให้ทำเป็นกิจกรรมที่เกี่ยวกับวัฒนธรรมญี่ปุ่น วันทานาบาตะ หรือว่าจะเป็นวันปีใหม่ของญี่ปุ่นอย่างเงี้ยเรารู้สึกว่าตรงนี้เราประทับใจที่ได้ทำกิจกรรมมาก ๆ ค่ะ
จริงๆมันมีหลายเรื่องราวมากๆที่แบบว่าเป็นความทรงจำเนาะย้อนหลัง ทีนี้เนี่ยถ้าเกิดจะให้พูดถึงเรื่องของในโรงเรียนขออนุญาตพูดถึงเรื่องของโครงการห้องเรียนพิเศษแล้วกัน เพราะว่านี่เป็นแบบว่านักเรียนที่แบบว่าอยู่ในห้องแบบโครงการนี้เนาะแล้วก็โครงการนี้มีกิจกรรมให้ทำเยอะมากๆ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการรับน้องการบายเหนียมันทำให้แบบว่าเรามีแบบสายสัมพันธ์กับรุ่นพี่รุ่นน้องที่ดีมาก
ประทับใจที่บางทีเราได้เจอครูบางท่านที่เราอาจจะแบบไม่ได้เรียนด้วย แต่ว่าคุณครูเขาก็ใจดีกับพวกเรามากเวลาไปขอความร่วมมือในการทำกิจกรรม แล้วก็เอ็นดูเราคอยช่วยเหลือเราในการทำกิจกรรมในหลายอย่าง รวมถึงทั้ง <coughs> ครูที่สอนด้วยครับเขาก็แบบ น่ารักมากครับ
ก็คงจะเป็นสังคม เพื่อนครูพี่ๆน้องๆในโรงเรียนนี้ครับ ใช่คนสัมภาษณ์นี่ด้วยดูไว้ ไม่กล้องไม่เห็นหรอก
อยากทำแบบปกติที่ได้มาโรงเรียนแล้วก็ เหมือนช่วงมสามนี้ก็ไม่ได้มาโรงเรียนเลยค่ะไม่ได้ถึงแบบ ไม่ได้ feel ที่คุณครูเดินเข้ามาตีไม้ในโรงเรียนเลย
อยากจะมาเรียนปกติแล้วแบบเจอครูจะได้ยอมตั้งใจเรียนสักทีอะค่ะ
ตอนเลิกเรียนก็จะไปหาของกิน หาร้าน หาที่นั่งเล่น อยากพบเพื่อนที่เราอยากพบ
อยากจะใช้ชีวิตม สาม ให้มันสุดๆไปเลยค่ะ อยากจะนั่งคุยนั่งเมาส์กับเพื่อน อยากจะทำกิจกรรมร่วมกับเพื่อน ใช้เวลาร่วมกับเพื่อนให้ได้มากที่สุดค่ะ
ก็คงจะต้องใช้เวลากับเพื่อนๆนะครับ
ก็อยากจะเจอเพื่อนๆ
ง่ายๆเลยแบบเราคิดว่าหลายคนน่าจะคิดเหมือนกันนั่นก็คือการใช้เวลาอยู่กับเพื่อน
คงจะอยู่กับเพื่อนๆให้ได้ มากที่สุดนะครับเพราะว่าเรียนออนไลน์มันไม่ได้เจอเพื่อนเลยมันก็คิดถึงเพื่อนบ้างแหละ
ก็อยากจะใช้ชีวิตในรั้วโรงเรียนให้คุ้มค่าค่ะเพราะว่า ใน ปีที่ผ่านมาก็คืออยู่แต่บ้านแล้วก็ไม่ได้ไปไหน
คงได้มาสร้างวีรกรรมอะไรกับเพื่อนๆแล้วก็ได้มาเจอคุณครูอะไรอย่างเงี้ยครับก็คงสนุกกว่าอยู่บ้านอยู่แล้วครับ
เราอะรู้สึกว่าเราเป็นคนติดเพื่อนมากแล้วก็อยากอยู่กับเพื่อนตลอดเวลาอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าพอมันเป็นช่วงโควิดเนาะก็ไม่ค่อยได้อยู่กับเพื่อนเลยถ้าเกิดว่ามีโอกาสมากขึ้นเนี่ยก็อยากจะอยู่กับเพื่อนให้มากขึ้นใช้เวลาร่วมกันไปหาของกินหลังโรงเรียนเนี่ยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
บางทีถ้าอยู่กับเพื่อนก็บางทีหลังเลิกเรียนอาจจะไป เที่ยวกันไปคุยเล่นกันหลังห้องอะไรเงี้ยครับ
ตอนม หนึ่ง นะคะ ตอนที่จับ buddy ตอนนั้นที่เพื่อนเอาแก้วฉลากมาให้จับอะค่ะ ตอนที่เราเปิดออกมาค่ะ มันจะเป็นเลขที่ของ buddy เรา แต่ตอนนั้นมันบังเอิญมากๆที่ buddy ของเรายืนอยู่ตรงหน้าพอดี แล้วตอนเราเปิดปุ๊บ buddy ของเราก็รู้ปั๊บเลยว่า อ๋อ เขาเป็น buddy หนู
ตอนเอ่อตอนน้ำท่วมมสองอะค่ะหนูเพราะว่ากลัวติดโรคก็เลยไปล้างเท้าในห้องน้ำชายค่ะเพราะห้องน้ำหญิงน้ำท่วมค่ะตอนมหนึ่งค่ะไปเอ่อ ตอนนั้นเขาให้เอาชุดเขาให้ใส่ชุดนักเรียนนะคะแล้วก็ตอน ตอนประมาณบ่ายๆหนูก็ต้องไปไปเรียนพละค่ะก็เลยเปลี่ยนชุดพละแล้วระหว่างนั้นหนูก็จับเพื่อนผู้ชายคนหนึ่งใส่ชุดใส่กระโปรงค่ะแล้วไม่ถอดให้ถ้าไม่ทำท่าสวยๆเขาไม่รู้ตะขออยู่ตรงไหน
ได้เป็นผู้นำเชียร์ได้เป็นแบบงงๆอยู่ๆก็ได้เป็น
ความทรงจำที่ดีก็คงจะเป็นห้องโสตครับเพราะว่าผมเป็นเด็กกิจกรรมโสตอะเนาะ ก็ได้ทำ กิจกรรมทำหลายอย่างเรียกได้ว่าผม ได้มหาลัยได้เพราะว่าอยู่ห้องโสตเลย
มีเยอะค่ะอาจจะมีหลายอย่างแล้วคือมันจะมีกิจกรรมตอนม ห้า ก็คือทำละครห้อง ซึ่งตรงเนี้ยมันมีหลายอย่างเกิดขึ้นมากเช่นแบบ ไปขนไม้กับเพื่อนหรือว่าไปทำฉากอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็จะมีเหตุการณ์หลายอย่างเกิดขึ้นเดี๋ยว
เหมือนน้องคนนี้ผมก็เจอมาจากโรงเรียนนี้นี่แหละ แล้วก็ได้ขับมอเตอร์ไซค์ร่วมกันได้ มีความทรงจำร่วมกันมากมาย
มีวีรกรรมเยอะมากแต่จริงๆมันก็ไม่ได้แบบอะไรมากมายหลักๆก็คือเหมือนถ้าเป็นคาบดาราศาสตร์อะไรอย่างเงี้ยห้องเราก็คือจะหลับกันหมดเลยแบบหลับเรียงแถวอะไรเงี้ยทุกคนก็จะหลับยาวๆแล้วก็ครูค่อนข้างน่ารักค่ะไม่ได้มีอะไรมากแล้วก็ถ้าเป็นพวกกิจกรรมต่างๆที่บอกไปก็จะมีบายเนียรับน้องเล่นกันสนุกสนานอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
มีแบบว่า แอบไปกินมะม่วงด้วย
คือห้องห้องศิลปภาษาญี่ปุ่นนะคะเขาก็จะมีแบบที่เก็บของที่เก็บของอ่ะจะไปอยู่หลังห้องของม สี่ม ห้า ม หก ตรงนี้เป็นที่เก็บของอ่ะหลังห้องมันก็จะมีพวกวัตถุดิบในการทำอาหารวันนั้นนะคะเราไปพักเที่ยงกันปกติแล้วมันมีคาบว่างเยอะมากตอนที่เราขึ้นมาบนห้องอ่ะเราก็เห็นเพื่อน เอากระทะอะค่ะมาตั้ง <laughs> แล้วก็เอ่อเอาแป้งอ่ะมาคนแล้วก็ทำแพนเค้กกินกันหลังห้อง
ห้องเรียนผมอะครับก็จะมีแก๊งเพื่อนอะไรเงี้ยมันก็ไม่เชิงหลังห้องมากครับก็จะแบบอยู่ท้ายๆห้องหน่อย ก็หลังห้องก็ได้อะ <laughs> ก็แบบเวลาเรียนในคาบอะไรอย่างเงี้ยมันจะมี feel ที่แบบว่า เชื่อมั่นในคำนี้มากนะที่บอกว่าแบบของบางอย่างอะถ้าเราซื้อกินข้างนอกอะมันไม่อร่อยเท่ากับกินกับเพื่อนกินในห้องอะซึ่งมันคือเรื่องจริงก็คืออันนี้คือสิ่งหนึ่งที่เราไม่รู้ว่าใครเคยเป็นบ้างไหมก็คือการกิน ไอ้ ข้าวโพด อบกรอบสีเหลืองในสวัสดิการห่อละห้าบาท คือมันเป็นอะไรที่แบบอร่อยมากคือต้องกินกับเพื่อนแล้วก็ต้องแย่งด้วยนะต้องแย่งต้องหักต้องชิ้นใหญ่แล้วต้องใส่เข้าปากแล้วห้ามเคี้ยวเพราะถ้าเคี้ยวจะเกิดเสียงแล้วเมื่อเกิดเสียงครูจะจับได้แล้วเราจะโดนตลอดแล้วก็ต้องอมให้เปื่อย แล้วค่อยกลืนทีเดียวซึ่งมันเป็นสิ่งที่ยากแต่ว่าพวกเราทุกคนก็ทำกันได้แล้วก็มีการในส่วนของพอกินเสร็จปุ๊บก็จะค่อนข้างเลอะเราก็จะต้องใช้วิชานิดนึงในการที่กระเถิบลงไปข้างล่างแล้วเช็ดกระโปรงเพื่อนหรือว่าเช็ดกางเกงตัวเองอะไรเงี้ยซึ่งมันเป็นสิ่งหนึ่งที่แบบมาประทับใจมากว่าแล้วเวลากินขนมเนี่ยข้างนอกไม่อร่อยเท่ากับกินนี้จริงๆซึ่งทุกครั้งที่กินก็คือนึกถึงเพื่อนตลอดเลยครับ
ก็อยากจะขอให้ทุกคนโชคดีค่ะกับสิ่งที่ทุกคนเลือกแล้วก็ขอให้ ทุกคนประสบความสำเร็จทั้ง ที่ยังไม่ได้รู้จักแล้วก็ทั้งเพื่อนที่รู้จักกันก็ยินดีที่ไม่ได้รู้จักด้วย ค่ะก็ถ้าเกิดว่า อ่าแบบเหมือนกำลังท้ออยู่ว่าเอ้ยยังไม่มีที่เรียนอะไรแบบนี้ค่ะก็ ขอให้พยายามแล้วก็ ขอให้ประสบความสำเร็จทุกคนค่ะ
ก็อยากจะอวยพรเพื่อนๆทุกคนนะคะ ไม่ว่าจะเรียนต่อที่ศรียาภัยหรือจะไปเรียนต่อที่อื่นๆ ก็ขออวยพรให้เพื่อนทุกคน โชคดี มีความสุขกับการใช้ชีวิตในช่วงม.ปลายนะคะ ขอให้ประสบความสำเร็จในทางเดินที่ตนเองเลือกค่ะ
จะบอกว่าเออขอให้โชคดีในชีวิตมปลายค่ะ
อยากจะขอบคุณทุกๆคนเลยค่ะที่รู้จักกันหรือว่าไม่รู้จักขอให้ทุกคนโชคดีแล้วก็ใช้ชีวิตม.ปลายอย่างมีความสุขค่ะ
ก็ยินดีที่ได้รู้จักกับเพื่อนๆทุกคน ถึงแม้ว่าม หก จะไม่ได้เจอกันเลย ว่าติดโควิด
ก็อยากจะบอกเพื่อนๆว่าขอบคุณประสบการณ์หลายๆอย่างที่มีด้วยกัน แล้วก็ขอบคุณช่วงเวลาที่ใช้ด้วยกันค่ะ อยากจะให้เพื่อนๆใช้ชีวิตในแบบของตัวเอง แล้วก็ประสบความสำเร็จในชีวิตค่ะ บ๊ายบาย
ก็อยากจะบอกกับเพื่อนทุกคนตั้งแต่อยู่ด้วยกันมา หก ปีจนถึงกระทั่ง สาม ปีเนาะก็คือขอบคุณมากๆสำหรับหลายอย่างที่แบบคอยสอนเราคอยให้กำลังใจเราตลอดอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราก็เชื่อมั่นว่าทุกคนอะมีแนวทางเป็นของตัวเองไม่ว่าคุณจะไปทางไหนก็ตาม คุณจะได้แบบประสบความสำเร็จอย่างแน่นอนค่ะ แล้วก็เจอกันทีหลังก็อย่าลืมทักทายกันนะคะ
ดราม่าแล้วอะ อาจจะไม่ดราม่าแล้วกัน ก็คือเอาจริงก็คืออยากจะแบบ อวยพรเพื่อนๆแล้วกัน ก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนที่แบบเราได้เดินทางร่วมกันมาตั้งแต่ม หนึ่ง หรือว่าเพิ่งรู้จักกันตอนมปลาย ก็ขอให้ทุกคนมีมีทางของตัวเองที่ทุกคนได้เลือกเอง แล้วก็ขอให้ได้เจอกับสิ่งดีๆ ได้เจอกับ ความสำเร็จในชีวิตข้างหน้า แล้วก็ถ้าสมมติว่าเรามองย้อนกลับมา ก็ขอให้ความทรงจำดีๆ ที่เราได้เคย ใช้ร่วมกันมันกลับมา แล้วก็ขอให้ทุกคนประสบความสำเร็จในชีวิต แล้วก็อย่าลืมคิดถึงความทรงจำนี้ที่เราเคยสร้างด้วยกันมา
สวัสดีครับ ลูกๆนักเรียน ชั้นม สาม ม หก โรงเรียนศรีอภัยที่รักทุกคนก่อนอื่นนะครับวันนี้ก็ต้องขอแสดงความยินดีกับ ลูกๆนักเรียนชั้นม สาม ม หก ที่จะสำเร็จการศึกษาม สาม ก็สำเร็จการศึกษาภาคบังคับม หก ก็สำเร็จการศึกษาขั้นพื้นฐาน ใบปพหนึ่งและผลการเรียนที่ ลูกๆนักเรียนจะได้รับไม่ได้บ่งบอกว่าอนาคต ใครจะมีความสำเร็จนะมากกว่ากัน แต่ จะเป็นตัวบ่งชี้ว่าที่ผ่านมานะ ใครมีความมุ่งมั่นใครมีความขยันหมั่นเพียรมากกว่ากันขอให้ลูกนักเรียนทุกคนนะครับได้วางแผนได้ออกแบบ นะในเรื่องของการศึกษาของตัวเอง ก็เหมือนกับการเดินทางนะ แต่ละคนก็ต้องเลือกวิธีการที่เหมาะสมกับตัวเองเช่น บางคน อาจจะเลือกเดินทางโดยเครื่องบิน บางคนอาจจะเดินทางด้วยรถไฟ เดินทางด้วยรถยนต์โดยสารประจำทาง เดินทางด้วยรถยนต์ส่วนตัว เดินทางด้วยรถจักรยานยนต์ หรือบางคนอาจจะปั่นจักรยานหรือเดินเท้า ทุกคนก็สามารถไปถึงเป้าหมายปลายทางได้เหมือนกัน เพียงแต่จะช้าหรือเร็วต่างกัน และก็จะได้ความรู้ได้ประสบการณ์ที่แตกต่างกัน ขอให้ลูกๆนักเรียนทุกคน ได้ศึกษาได้รู้จักตัวเองให้มาก วิเคราะห์ตัวเองให้ออก รู้ว่าตัวเองชอบอะไรถนัดอะไร แล้วก็เลือกในสิ่งที่เหมาะสมกับตัวเราเอง แล้วเราจะประสบความสำเร็จ ผอ.ขอยกคำกล่าวของท่านพุทธทาสที่ท่านได้กล่าวเอาไว้เรื่องการศึกษาว่า ทุกคน เกิดมาจากท้องพ่อท้องแม่เหมือนกัน แต่ทุกคนจะต่างกันที่การศึกษา ขอให้ทุกคนเอาไปคิด วิเคราะห์ และสุดท้ายนี้ ขอ อำนวยอวยพรให้ลูกๆนักเรียนม สาม ม หก ทุกคน จงมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง มีจิตใจที่เข้มแข็ง แล้วก็ขอให้ทุกคนประสบความสำเร็จ ตามที่เราคิดตามที่เรามุ่งหวังทุกประการทุกคนเทอญ สวัสดีครับ
On each day you feel like giving up, I pray you find a reason to hold on. Even one thing that can make you smile is a prayer answered, this I know. For each day you've lived is all by grace. So I know that grace still holds you here. Even all the things that hurt like hell are all part of God's good story. Oh, I thank God that you're in my life. You bring just the right amount of sass and loving words. Oh, I couldn't find a friend who's just like you. 'Cause you're wonderfully made as the only you.